เคยได้ยินมาว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกมันจะมีเลือดออกอะค่ะจำเป็นไหมคะว่าต้องมีทุกคนแล้วถ้าเลือดเลือดตรงนั้นมันคือเลือดของอะไรอะคะ
สมัยก่อนนะครับ เวลาเขาจะแต่งงานกันเนี่ยเจ้าบ่าวเขาต้องเอาผ้าสีขาวนะครับไปปูบนเตียงนอนนะครับและคืนนั้นหลังจากมีเพศสัมพันธ์เรียบร้อยกับภรรยาเขาแล้วรุ่งเช้าเขาต้องผ้าขาวไปชูนะครับให้คนเห็นเลือดเขาเรียกว่าเลือดพรหมจารีแสดงว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงบริสุทธิ์มันยังเป็นความเชื่อมาจากโบราณว่าถ้าเกิดผู้ชายได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนั้นกับผู้หญิงแล้วจะมีเลือดออกนะครับเพราะว่ามันมีเยื่อชนิดหนึ่งอยู่ตรงปากช่องคลอดเนี่ยเยื่อตรงนี้มันจะบางๆถ้ามีอะไรผ่านเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะฉีกขาดแล้วมันก็มีเลือดออกมาไม่มากก็น้อยแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับน้องๆผู้หญิงแถวๆนี้นะครับส่วนใหญ่ก็กระโดดโลดเต้นหกเขมรตีลังกานะครับเล่นสปริงบอร์ดหรือบางทีก็ไปว่ายน้ำบางคนก็ไปขี่ม้าบางคนก็ใช้ผ้าอนามัยชนิดสอดนั้นในปัจจุบันนี้นะครับ เยื่อพรหมจารีมันอาจจะไม่มีเหลือให้ขาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ใฝ่ฝันว่าการจะมีความสัมพันธ์ครั้งแรกกับสาวบริสุทธิ์จะมีเลือดออกอันนั้นคงไม่ใช่แต่บางครั้งบางคราถึงมันไม่มีเยื่อตัวนั้นแต่ถ้าเกิดอวัยวะมันไปด้วยกันไม่ได้นะครับหมายความว่าข้างนึงเนี่ยขนาดมันเกินไปกับอีกข้างที่จะรับไหวเนี่ยนะครับนะครับเหมือนเหมือนเหมือนน้องจะเข้าประตูนึกออกไหมถ้าประตูมันเปิดโล่งโถงก็เดินเข้าไปง่ายๆจริงไหมครับถ้าประตูมันปิดอยู่แล้วเราเป็นตัวใหญ่เราจะเข้าเราก็ต้องสีเข้าไปใช่ไหมครับสีเข้าไปมันต้องถลอกสักข้างไม่ประตูถลอกก็ไอ้ที่เข้าก็ถลอกกันนะครับนะ ใช่ไหมแบบนั้นเลือดก็ออกนะครับแต่โดยปกติเนี่ยนะครับการมีกิจกรรมด้านนั้นส่วนใหญ่นะครับฝ่ายลับมักจะมีการนะครับฉีกขาดบ้างไม่มากก็น้อยก็เลือดก็จะออกมาแบบนั้นนะครับจำไว้นะครับถ้าเกิดเกิดกรณีแบบนั้นต้องรีบไปหาคุณหมอทันทีนะไม่ใช่รอจนหมดตัวแล้วค่อยไปหานะครับ